Once I was seven years old, my mama told me go make
ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีชาวไทยที่ยังมารุมหายใจนะทุกวันนี้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็พบกับผม พี ดับเบิลยู จี เอ็ม Gamer คนเดิมอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็จะไปขนกัญชากันนะครับผมในเซิร์ฟ FiveM นะ เป็น อี พี ที่สองกันแล้วนะครับผม ก็คือว่าผมได้ออกเวรหมอนะ เพื่อไปขนกัญชานะ เออ อ่า แล้วก็ไปกันเลยดีกว่านะ พูดเยอะ เจ็บคอ เอาเอาลืมสตาร์ทรถ เดี๋ยวเบาเสียงเกมแป๊บหนึ่งนะ ตรงที่เขาทำกัญชาก็จะอยู่บริเวณนี้นะ เนี่ยแถวๆนี้นะ เดี๋ยวเราขี่รถไปเลยนะครับ โอเค ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปไง ไว้ไม่ค่อยว่างนะ ก็เล่นเกมอื่นอยู่ง่ายๆ โอ้ ตังค์ตอนนี้มีแค่หมื่นเดียวเอง อยากเก็บให้ได้สักแสน สองแสน แต่นานน่าดูอะเป็นหมอ ผมว่างานหมอมันได้เงินเงินง่ายนะ แต่มันได้น้อยอยู่แหละ ผมเลยหันไปขนกัญชาบ่อยช่วงนี้ ก็ไม่ดีนะ เป็นหมอทำหมอดีกว่า เออ ขนกัญชาแบบผมมันไม่ดี แต่มันได้ตังค์ไง ก็ทำทำไปเถอะ ตำรวจเซิร์ฟเนี่ยโง่ <laughs> หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวเดี๋ยวพอลงคลิปนี้ไปแม่งเขามาดูเดี๋ยวหาว่าจ่าตำรวจจับผมอีก ไม่ไหว แหมนั่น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 โอ้รถแรงรถแรง เสี่ยวตกน้ำวะ แป๊บนะ ผมปรับแสงสุดยังวะ เออ สุดละ เดี๋ยวปรับปรับให้รถมันหน่อยดีกว่า อืม แม็กไปเลย อันนี้รถมันเงางาม เชอะอ๋อแป๊บนึงนะครับ หิวข้าวนะ <laughs> กิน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  เออ น้ำเหลือห้า กินน้ำหน่อย แม่งเหมือนจริงเหลือเกิน เออโคตรเหมือนจริงอ่ะ โอ้ชิบหายแล้ว วัตถุดิบ อืม ชิบหายแล้ว น้ำหมดว่ะ เดี๋ยวไปซื้อด้านหน้าดีกว่า ด้านหน้ามีที่มีร้านขายของนะใช่ป่าวะ น่าเข้าได้แหละ พอเซิร์ฟอื่นตรงนั้นก็เป็นร้านอาหาร ร้านขายของพวกขายน้ำขายอาหารนั่นแหละ เออ แต่เซิร์ฟนี้เป็นหรือเปล่าไม่รู้นะ อืม ถ้าเสียงเบาไปขออภัยนะ แนะนำนะ ใส่หูฟังแล้วก็เปิดเสียงให้สุดเลย เสียงผมมันจะเบาๆอ่ะ ไม่ได้ไมค์ไว้ใกล้ปาก หืม พันธมิตรอ๋อ เป็นหมอนี่ได้เงินง่ายสุดเลยเป็นตำรวจมันไงไปจับคนนู้นคนนี้กันนั้น แม่งปะตอยนั่นแม่งพวกรู้ว่าเป็นตำรวจที่จับแม่งมาฟัน เออแต่ขายชามัน จะต้องไปดูกันนะเวลามันถึงหรือยัง ผมก็จำไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวแวะตรงนี้ก่อน ก็ได้ไหม เนี่ยเซิร์ฟนี้มันไม่เป็นจริงตรงนี้มันต้องเป็นร้านอาหาร หรือว่าเป็นวะ ไม่รู้ป่ะ น่าจะเป็นแหละ ช่างมัน ดีนะเซิร์ฟนี้แบบอาหารข้าวน้ำมันลดน้อย ถ้าเป็นเซิร์ฟอื่นนะโหต้องรีบซื้อแล้วอะ ไม่ไหว ขนชามันขนนาน ไม่นานหรอกมันนานตรงที่ว่าต้นชามันจะโตหรือยังอะแค่นั้นแหละ แต่ แต่ตรงที่มันไปขายแล้วแลกเงินแดงอะครับผม แถวนั้นแม่งเถื่อนจริง ผมไปมาอยู่ดีๆก็โดนฟันหาว่าใส่ชุดแดง ก็ผมเป็นหมอผมออกเวรมันก็ต้องเป็นชุดนี้ให้เลย ผมก็งงนะ อืม ไม่เข้าใจ แต่มอบไปเลยว่าอืม โอ้ นั่นกูว่าแล้ว อืมนั่น นั่นนั่นนั่น โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงตรง <laughs> ตรงนี้นะใกล้ๆถึงที่ขนกัญชาแล้วนะผม เออโห นานจัดก็จะมาถึงโอ้ยไกลขัน เออแม่งรถชอบตกน้ำอ่ะ ช่วงนี้ก็ติดคำว่าครับผมมาก เฮ้ยตรงนี้อย่าพลาด เฮ้ย <laughs> เกือบเกือบ <laughs> ไม่ได้แดกกู รู้รู้รู้โอ้ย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 ช่วงนี้ โอ้ช่วงนี้เสียว <coughs> โอ้ ไก่ขันบ่อยๆนะ จับต้องกินนั่นน่ะอีกไม่นาน เอิ่มไก่บ้านใครเป็นแบบนี้บ้างครับ พอเวลาผมไม่อัดคลิปมันไม่ขันนะพอเวลาผมอัดคลิปปุ๊บมันขันว่ะมันมันกวนตีนไงไม่รู้ ไม่เข้าใจว่ะ อืมงง งงเว้ยเนี่ยมันมันขันต่อต่อกันอุ้ย สุดยอด สุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอดโอ้ นี่ครับ มาพร้อมเลยจิ้งจกตุ๊กแก อ๋อ เอ้า ก็ครบสามแล้วนี่หว่า เออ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  อืม เก็บรัวๆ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  แต่ช่วงนี้คนจะเบื่อนะ เดี๋ยวผมว่า สปีดคลิปตรงช่วงเก็บไปเลยนะครับผม
โอเคไป โอ้ยเก็บยาวๆเลยนะครับเก็บยาวเลยเก็บยาว
โอเค แล้วก็เมื่อกี้เราก็เก็บไปได้สักพักนึงนะ ตอนนี้ก็เก็บไม่ได้เพราะว่าตำรวจไม่ครบสามคนนะ เออ เซ็งเลยเราก็มาแพ็คตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราก็กดแพ็คไปเลยนะ กดคุยครับ แพ็ค ก็อยากมี วี พี มันกดออโต้ได้ด้วย อยากรู้ว่าไม่ต้องออกเวรนี่มันก็ทำได้ปะวะ น่าจะทำได้ดิ เนาะ แล้วผมจะออกเวรทำไมวะ แล้วผมเก็บได้แค่นี้เอง เนี่ยดูดิ แม่งตำรวจออกก่อน แม่งตำรวจหลุด เดี๋ยวติด เนี่ย ได้แค่หกแท่ง แม่งน้อยมากเลยนะ ก็เราก็มาทำให้ดูกันนะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องตังค์เยอะนะ แต่เราก็ไปขายเลยนะ เดี๋ยวผมค่อยมาฟาร์มเก็บกัญชาทีหลัง อืม โอเค อ๋อ ส่วนตรงที่ไปขายครับ แลกเงินแดงอยู่ตรงบ้าน ซี เจ นะครับผม คือที่อยู่ตรงเนี้ย สีแดงนะครับ สีแดงนี่ไม่ทราบนะว่ามันเป็นเขตอันตรายด้วยเปล่านะ ผมว่าน่าจะใช่
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and
นี่นะครับ เราก็มาตรงนี้นะ เนี่ยจะมีเอเลี่ยนอยู่เนี่ย แล้วก็เรามีอยู่เท่าไหร่วะ หกแท่งปะ เออ แม่งโคตรน้อยเอามาทำไมแค่นี้วะ บ้าไปเร็วนะ อืม โอเค เราก็ได้มาแล้วนะครับ อืม เนี่ยหกแท่งได้ตั้งสามพันนะ แต่พอดูตอนไปขายนะ โคตรน้อย น้องอ๋อ ใครเป็นแบบผมบ้างมันชอบขึ้นมันอะ อย่าไปชนรถเขานะเดี๋ยวเขาฟัน อืม แล้วก็มาแลกเงินแดงตรงนี้ดูที่เราได้เท่าไหร่ สามพันบาท ได้แค่หกแท่ง พันห้านะ ดูดิ แค่หกแท่งนะ ทำแค่แป๊บเดียวอะ ได้พันห้านะครับผม เออ เออ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย